สวัสดีค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่ศิลปินในสาขาศิลปะการแสดงสดนั้นจะได้รับการยอมรับ และออกสายเดินทางค่ะไปแสดงอย่างทั่วโลกด้วยตัวเองนะคะ แต่สำหรับศิลปินชาวเกาหลีใต้คนนี้ค่ะ กิมกวางโชเขาไม่เคยท้อ อาศัยการสร้างผลงานสะท้อนสังคมสร้างพื้นที่การยอมรับนะคะ ซึ่งเขาเองค่ะเพิ่งมาเปิดการแสดงในไทยเป็นครั้งแรกกับศิลปะการแสดงสดในชื่อว่า My Memory is Full ค่ะ
สะกดผู้ชมรอบข้างจนอยู่หมัด เพราะขณะที่กำลังเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆ แต่จู่ๆศิลปินกลับฉีกหน้ากากกระดาษที่พิมพ์รูปใบหน้าบุคคลในประวัติศาสตร์ที่สวมไว้ ก่อนเคี้ยวใบหน้าเหล่านั้นทีละแผ่น ทำให้คาดเดาไม่ถูกว่าศิลปินจะทำอะไรต่อไป และยิ่งเพิ่มความรู้สึกกดดันให้กับคนดู การแสดงชุด Feel the Paper ส่วนหนึ่งของศิลปะการแสดงสด My Memory is Full ที่กิมกวางโช ศิลปินระดับโลกจากเกาหลีใต้ ตั้งใจเสียดสีความเจริญของสังคม ขณะที่การแสดงอีกชุด Table Nomino เปิดให้ผู้ชมรอบข้างเข้ามามีส่วนร่วมกับงานศิลปะการแสดงสด ที่ตั้งโจทย์ว่าสมาชิกทั้ง 3 คนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่บนโต๊ะประกอบการแสดงหวังเพิ่มความหมายและการตีความใหม่ๆให้กับผลงาน เป็นโอกาสให้คนรักศิลปะบ้านเราได้มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกับศิลปินชั้นนำ
งานเนี่ยถ้าดูวิดีโอ YouTube อะไรเงี้ยมันไม่เท่ากับเวลาที่เราได้มาสัมผัสจริงๆแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดศิลปินเนี่ยเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเป็นเพื่อนเราเหมือนเราติดตามเป็นไอดอลของเราอยู่ตลอดเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากมาเขาค่อยๆนำคนดูเข้าไปในงาน มันจะค่อยๆช้าๆแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆเนาะ
สุดท้ายที่เขากินจนแบบเหมือนเป็นหนวดหรือเป็นอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเป็นก้อนแล้ว แต่คนดูจะรู้สึกว่าอึดอัดมากอะไรอย่างเงี้ยแรงปะทะตรงนั้นมันทำให้เราพยายาม สงสัยว่ามันคืออะไร
อีกหนึ่งชุดการแสดงชิ้นเอก Memory Loading เริ่มทดลองมาตั้งแต่ปี 2006 สะท้อนความเหงาของคนในสังคม ผ่านการใช้ม้วนฟิล์มพันรอบใบหน้า บวกกับท่าทางและสีหน้าเจ็บปวดของศิลปิน แสดงในหลายประเทศรวมถึงเทศกาลศิลปะชั้นนำในบ้านเกิด กวางจูเบียนนาเล่ 2014 นี่เป็นครั้งแรกที่ศิลปินวัย 47 ปีเดินทางมาประเทศไทย แสดงผลงานที่ Hof Art Space เพราะมีเพื่อนศิลปินอยู่ที่นี่ ก่อนปิดฉากการทัวร์ผลงานศิลปะแสดงสดในปีนี้ หลังเดินสายมาแล้วทั้งในสหรัฐอเมริกา ยุโรป เม็กซิโก บังคลาเทศ รวมถึงในแถบอาเซียน ทั้งเมียนมา อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ หากการเดินทางแสดงผลงานศิลปะทั้งหมด 12 ประเทศ ศิลปินจากเกาหลีใต้ใช้ทุนของตัวเองทั้งหมด และจัดการเรื่องการเดินทางและที่พักด้วยตัวเอง ซึ่งเขามองว่าแม้แต่ในบ้านเกิดที่เกาหลีใต้ ศิลปินในสาขา Performance Art ก็ยังไม่ได้รับการสนับสนุนมากพอจากรัฐบาล ซึ่งก็ไม่ต่างจากประเทศอื่นๆ
첫 번째 이제 퍼포먼스는 이제 Peel the Paper라는 작업입니다.
กิมกวางโชศิลปินจากเกาหลีใต้เล่าว่า
오늘 세 개 의 작업을 했었 는데
ในฐานะศิลปินแสดงสดอาจเป็นเรื่องยากที่จะได้การช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
먼저 이 제 퍼포먼 스 작 업 전 에 1차 적으 로 는 presentation이 있 었어요.
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาท้อหรือหยุดสร้างสรรค์ผลงาน ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้ศิลปะด้านนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยซ้ำ อย่างเขาเองก็พอมีรายได้จากการเขียนภาพวาดบ้าง เขายังเล่าต่อว่าศิลปินด้าน Performance Art หรือสาขาการแสดงสดทั่วโลกมีอยู่น้อย ถ้าเทียบกับด้านอื่นๆ แต่ยังโชคดีที่คนในแวดวงเดียวกันรวมตัวเป็นเครือข่าย และรู้จักกันดีแม้จะอยู่คนละประเทศ จึงไม่ลำบากนักหากต้องการพื้นที่แสดงผลงาน กิมกวางโชเข้าสู่เส้นทางการเป็นศิลปินตั้งแต่จบการศึกษาด้านนี้เมื่ออายุ 24 ปี และเคยรับหน้าที่เป็นผู้จัดงานเทศกาลศิลปะการแสดงสด รวบรวมศิลปิน 51 คนจาก 15 ประเทศ ในเทศกาลกวางจู International Media Performance Art Festival และกวางจูอันยาง International Performance Festival โดยระหว่างเดินทางแสดงผลงานในประเทศต่างๆ ยังได้เพื่อนศิลปินอีกคนคอยบันทึกวิดีโอการแสดงในแต่ละที่ จนได้เห็นถึงความหลากหลายของผู้คน และการมองผลงานศิลปะการแสดงสดที่ต่างออกไป